สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มินค่ะที่ปรึกษาการขายฟอร์ด อาร์ เอ็น เอ สาขาพระรามสี่ค่ะ
อาจีค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนมาทำอะไรคะพี่มิน
มานั่งค่ะ
อืม
อ๋อ นั่งคุยกัน
อ่ะ
วันนี้พี่ชวนน้องอาจิมานั่งคุยกันหน้ารถ เพราะปกติเราก็ยืนคุยกันหน้ารถ แล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปของเราเนี่ยก็ทราบแล้วเนาะว่า ในโปรโมชั่นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เรามีโปรดาวน์น้อยหรือโปรดอกเบี้ยแบบไหน
ค่ะ
แต่บางทีลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เคยได้ใช้งานในรถฟอร์ดนะคะ แต่ว่ามีความสนใจมี plan ที่จะซื้อรถใน ช่วงนี้หรือในอนาคต
ค่ะ
นะคะ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่ ว่าไม่รู้ว่ารถฟอร์ดและการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะคะน้องอาจิ
อ๋อ
พี่ก็เลยอยากจะสอบถาม น้องอาจิ แล้วก็เพื่อเป็นตัวแทนของลูกค้าที่ยังไม่เคยได้ใช้เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เราว่าน้องอาจิเนี่ยเป็นผู้ทดลอง ใช้รถเป็นผู้ทดลองในเรื่องของรีวิวรถมาในหลายๆค่ายเนาะ
ได้ค่ะ ได้เลย
พี่ก็เลยอยากสอบถามความรู้สึกของน้องอาจิและอย่างน้องอาจิเป็นผู้หญิงแล้วน้องอาจิตัวเล็กมากนะคะ ทีนี้พี่อยากถามน้องอาจิก่อนเบื้องต้น รู้สึกยังไงกับการรีวิวฟอร์ดแล้วการทดลองขับรุ่นรถยนต์ฟอร์ด
อ๋อ คำถามแรกเลยที่จะตอบคือการรีวิว Ford ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นรุ่นแรกๆเลยอ่ะจนมาถึงรุ่น
อืม อืม
Everest หรือว่าจะเป็นรุ่นที่แรงม้าสูงๆอย่าง Raptor ค่ะ
ค่ะ
จะบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีของเขาตอนนี้มาแรงมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามากับระบบที่ช่วยในเรื่องต่างๆของแอปพลิเคชัน
อืม
Ford Pass Connect แล้วก็ในตัวรถค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล ที อ่าตัว เอ็กซ์ แอล ที หน้าจอก็ได้มาแบบดีขึ้น
อืม
ภายในดูดีมากขึ้น ในรุ่น Wildtrak ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นในรุ่น Wildtrak หรือตัวท็อปก็ภายในดูดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของที่เป็น Everest แล้วก็ Raptor ก็สุดเข้าไปอีก เพราะว่ามีฟังก์ชันให้เล่นต่างๆมากมายเลย แล้วก็รุ่นที่ทดลองขับ รุ่นที่ทดลองขับก็เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที ก่อน เบาะภายในเป็นเบาะ ผ้าก็จริง ช่วงล่างนิ่มมากๆเลยค่ะ อย่างที่เขา
อืม
พูดกันเลย อยากให้ทดลองขับกันก่อน เราก็ได้ทดลองขับมาแล้วนอกจากจะรีวิวแล้ว
อืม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 
สีก็สวยอีกด้วยค่ะภายในก็สามารถใช้งานได้
อืม
คือครบทุกอย่างเลย แล้วก็มาในรุ่นของ Wildtrak Wildtrak ก็ อาจิว่ามันก็โอเคนะ มันมีให้ ทดลองขับในรุ่นที่เป็น Wildtrak ขับสี่ เราก็สามารถปรับในการขับขี่พื้นผิวถนนเป็นแบบไหนเราสามารถ
ใช่
สัมผัสได้เอออันนี้อาจิว่าโอเค
อืม
แล้วก็หน้าจอกลางที่ให้มา สิบสอง นิ้วก็สามารถดูได้ถนัดมากขึ้น
อืม
สามารถใช้งานคือ ให้กับ น้องๆ หนูๆ ลูกหลานของเราที่ใช้ในรถ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยาก
อื ม
ดูหน้าจอใหญ่ๆ อยากทัชสกรีนง่ายๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกสองรุ่นที่อาจิได้ทดลองมากับ Raptor แล้วก็ Everest ขอไปเป็นรถครอบครัวก่อน
อ่าฮะ
Everest เป็นตัวท็อปขับสองที่ น่าใช้
อืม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 
มี panoramic moonroof ที่ครองใจเด็กๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วงล่างที่อาจิไปขับมารู้สึกว่านุ่มสบายมากขึ้น
อืม
ช่วงล่างดี แล้วก็ที่สำคัญคือห้องโดยสารกว้างขึ้นด้วย
อืม
สามารถนั่งได้สะดวกสบาย
ขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น
ใช่ค่ะรู้ได้
ทรงตัวดีขึ้นใช่ไหมคะ
ทรงตัวดีขึ้นใช่ค่ะ ระบบความปลอดภัยสำหรับผู้หญิงที่ขับ
อืม
ก็ดีมากขึ้นด้วย แล้วก็ เวลารับลูกหลานหนูอาจิว่าโอเคใช้ได้เลย เบาะแถวสามก็เป็นไฟฟ้าให้ด้วยในตัวท็อปขับสองอ่าแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่อาจิชอบเลย
อืม
คือชอบมากๆ ได้ไปลองมาแล้วคือ
นะคะ
Raptor
รู้สึกเป็นไงเวลาขึ้นไปแล้วมันรู้สึกขมึงขึงขังรู้สึกแบบเฮ้ยพลังมา
ตอนแรกเห็นตัวรถแล้วรู้สึกว่าทำไมกว้างจังใหญ่จัง
<laughs>
ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราจะไหวไหม
อืมอืมอืม
บอกเลยเลยว่าพอขึ้นไปแล้วสนุกมากเลยค่ะ เพียงแค่เรากะระยะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเอง กว้างขึ้น
เบาะเป็นไงคะ
แต่ความแรงโอเคแต่เบาะสวยมากเลยค่ะ เบาะนั่งได้สบายปรับได้ดีมากเลย แล้วก็
น้องอาจิตัวเล็กไง
ใช่ค่ะ
เราลูกค้าที่เป็นผู้หญิงหลายๆท่านนะคะบางทีเห็นรถใหญ่ๆแล้วมีความรู้สึกกลัวว่าตัวเองแบบนี่จะขับได้ไหม มินจะแนะนำอย่างนี้นะคะเวลาขึ้นไปบางทีลูกค้าอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของ
ค่ะ
option ในเรื่องของการใช้งานเรื่องของพวงมาลัยเรื่องของการปรับเบาะแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
option ในการขับขี่
อืม
อย่างเรื่องของระบบความปลอดภัยของ Ford เนี่ย Ford นะคะ ก็จะ ยึดมั่นอย่างแรกเลยเรื่องของระบบความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงล่างด้านหน้าแล้วก็ภายในตัวห้องผู้โดยสารเองนะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยทั้งหมดแล้ว จากที่น้องอาจิอะค่ะได้ทดลองขับอะไรอย่างเงี้ยขับรถทางไกลเวลาแบบว่าเอ้ย รู้สึกยังไงกับพวงมาลัยของเราบ้าง
โอ้ยพวงมาลัยเบาค่ะตั้งแต่รุ่นก่อนที่จะมา
อืม
Next Gen แล้วอ่าในตัว
อ่าอ่าอ่า
Everest ก็สามารถขับใช้งานได้ง่ายสะดวกเวลาเราจะเลี้ยวก็ง่ายค่ะ เพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็เบาด้วย
อืม อืมอืม
ทำให้รู้สึกว่าไม่เหนื่อยล้าเวลาขับขี่ ไม่รู้สึกหนักแล้วก็ไม่รู้สึกเมื่อยค่ะ
แต่เวลาทางตรงเนี่ยสังเกตไหมว่าพวงมาลัยเราอ่ะจะไม่ร่อนนะอาจิได้ลองแล้วใช่ไหมว่าเวลาขับทางตรงแล้วแบบว่าขับรถทางตรงเหยียบอัตราการเร่งสูงๆปุ๊บพวงมาลัยไปทำการหนักขึ้นเพื่อทำการยึดเกาะถนน
อ่าที่ชอบ โอ้ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ค่ะใช่
อาจิรู้สึกนะแต่เมื่อไหร่ที่ลดความเร็วปุ๊บอาจิเลี้ยวอาจิเบาปะ
โอ้ใช่ค่ะเวลาเลี้ยวเบามากเลยเพราะว่าสามารถใช้แค่มือเดียวปกติจิเวลาเลี้ยวจะใช้สองมือตอนนี้ก็คือใช้มือเดียวอืม
เออใช่ไหม อ่ะฮะ เยอะเยอะ อ่ะฮะเยอะนะเหนื่อยนะ
เหนื่อยค่ะ
เวลาขับรถทางไกลนะ
ใช
แล้วก็อันเนี้ย
่
ที่ผ่านก่อนแต่พี่มีความรู้สึกว่าด้วยความที่น้องอาจิน่ะ เป็นนักรีวิวเพราะว่าผู้หญิงไม่ได้รีวิวรถเยอะนะเอาตรงๆพี่เลยอยากสอบถามว่ารู้สึกยังไงอ่ะวิเขินจัง เวลาเห็นผู้ชายแบบขับฟอร์ดลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ก็ถ้าในส่วนตัวของอาจิก็คือถ้าผู้ชายขับฟอร์ด
อ่ะฮะ
เขาก็จะดูแบบทะมัดทะแมงดู smart เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในตัวเอเวอเรสต์ลูกเอ่อ คุณผู้ชายเดินลงมาหรือคนที่เขาต้องการออกรถเพื่อครอบครัวของเขา
อ่ะฮะ
เดินลงมาโอ้โหคือดู smart มากๆเลยเพราะดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
ดูเป็น gentleman เลยใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เพราะว่าก็ต้องเผื่ออนาคตว่าเออ
อ่าฮะ
ลูกต้องใช้ไปโรงเรียนแฟนต้องขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามาในตัวไม่ว่าจะเป็น
อ่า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 
Wildtrak หรือ เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล Plus อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นรถกระบะเนาะแต่รถกระบะก็จะมีความ smart ความหล่อไม่เหมือนกัน ก็จะมีการใช้งานที่ต่างกัน
อืม
ใครก็สามารถใช้ Wildtrak ขับไปแบบว่า ทำประกอบธุรกิจก็ได้หรือว่าจะเป็น
อ่ะ
เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล Plus อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชายเขาก็จะตอบโจทย์ที่เวลาเขาเดินลงมา อ๋อเขาเขามีธุรกิจนะ เขาทำเขาทำตรงนี้นะ เพื่อที่จะนำรถคันนี้ไปบรรทุกเพื่อใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ไม่เหมือนพี่เลย
ทำไมอ่ะ
พี่คิดอย่างเดียวเลยทำไมไม่ซื้อกับเราวะ
<laughs> อ๋ออุ้ยแสดงว่าอาจิคิดไปไกลใช่ไหมเนี่ย
อันเจจิคิดเยอะพี่พี่คิดสั้นๆทำไมไม่ซื้อกับเราวะ
อ๋อ <laughs>
หยอกค่ะหยอกหยอกหยอกแต่ทีเนี้ยค่ะบางทีเป็นพี่ก็คุยกับเพื่อนเล่นๆอะเนาะบางทีก็แบบถามเพื่อนอะเฮ้ย
เอ อ
เวลาเห็นฟอร์ดอะเพื่อนก็บอกว่าเอ้ย เฮ้ยมันขายฟอร์ดเป็นไงบ้างแบบ ขายดีไหมเพื่อนเห็นแบบบางทีก็ส่งมอบบ้างจองเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนถามว่า เออเรารู้สึกไงวะเราเห็นผู้ชายขายฟอร์ดรู้สึกเขาหล่อ
<laughs> ตกลงเขามาซื้อรถหรือมาซื้อเซลล์เนาะ
พี่ก็คิดอยู่
อ
เขารู้สึกว่าเออเนาะเขาเขาจะมีความรู้สึกความรู้สึกพี่นะเฮ้ยเท่ว่ะ
ืม อืม
มันเป็นกระบะแบรนด์หนึ่งที่พี่มองอ่ะ ก่อนก่อนที่พี่จะขายรถก่อนที่พี่จะมาขายรถพี่ไม่เคยขายรถมาก่อนนะอาจิพี่ก็จะมอืงว่ารถบ้านเนี้ย
อ ม
เป็นรถที่เท่ แล้วก็ มีความแตกต่าง
อืม
ในความรู้สึกพี่นะ
อืม
มีความแตกต่าง แล้วในมุมมองพี่อีกมุมมองหนึ่งคือผู้ชายคนนี้กล้า
อ๋อ
กล้าคือกล้าในมุมมองเนี่ยคือ กล้าที่จะเสี่ยง
การอ๋อค่ะที่จะเสี่ยง
กล้าที่จะเสี่ยงใช่ เพราะว่า
เสี่ยงในกรณีอะไรคะอันนี้อันนี้คือสงสัยมาก
กล้าที่จะเสี่ยงคือความรู้สึกคือกล้าที่จะเสี่ยงเนี่ยคือ ไม่ได้สนใจคำพูดจาก รอบข้าง
อืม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 
อย่างแรกนะคะ มีความมั่นใจสูง
ค่ะ
มั่นใจ แล้วก็ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้ว สามารถที่จะลุยได้
อืม
และเป็นผู้นำ
โอ้เหมือน
ในความรู้สึกพี่นะ
เหมือนกับ next gen เลยโอ
ใช่ คือ้ในความรู้สึกพี่พี่มองว่า รถกับคนนะคะ เขาจะเป็นหนึ่งเดียวกันเนอะ แล้วนิสัยของคนเลือกรถอ่ะจะเป็นนิสัยแบบเดียวกัน
อืม
แล้วพี่มั่นใจว่าอีกอย่างหนึ่งที่พี่เลือกแบรนด์ที่จะขายรถนั่นคือแบบ พี่มั่นใจว่า มันเหมือนพี่
อ๋อ
ด้วยส่วนหนึ่งนะ ด้วยส่วนหนึ่ง
เป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงอืมอืม
เปล่า เป็นผู้หญิงมั่นใจไป <laughs> ค่ะแล้วก็พี่มองว่า
อืม
คนกับรถอะเวลามองไปแล้วอะเออเนอะเขาเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ละรุ่นมันก็จะบ่งบอกลักษณะนิสัยของคนใช้ที่จะมองว่าอย่างนี้
อ่าคือจากที่ดูตัวรถอ่า Ford Next Gen แล้วค่ะเรารู้สึกว่ารถไม่ใช่แบบ
อือหือ
ไทยแท้ๆหรืออเมริกันแท้ๆเหมือนเขาเป็นลูกครึ่ง
เหมือนพี่อะนะ
อ่า อืมใช่ค่ะใช่เออเพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งคือผสมผสานความเป็นอเมริกันมาด้วย
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ
ก็ด้วยความที่ แบรนด์ของ Ford เขาเป็นทางฝั่งยุโรปอยู่แล้วเออ
แต่พี่จะบอกว่าอย่างหนึ่งเลยนะที่อาจีบอกว่าฟอร์ดเหมือนลูกครึ่งระหว่างไทยกับอเมริกัน
ค่ะ ใช่
สุดท้ายแล้วออกมาหล่อทุกคนเลยนะ
อืม <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อ๋อ รถใช่ไหมคะหรือว่าอ๋อมาถึงคน
หมายถึงคนนั่นแหละ
<laughs> อื
รถมันหล่ออยู่แล้วอ่ะสังเกตมีลูกครึ่งที่ไหนมีขี้ลงขี้เหร่ไม่มี
ม ใช่ค่ะ เนอะอย่างนี้ก็นี่แหละค่ะก็คือเขาทำออกมาได้ได้ดีแล้วก็เราได้ทดลองเองแล้วก็คือ
ใช่ไหม สุดสายตา ใช่
ฟังจากคำพูดของเรามันก็เหมือนกับเราเชิญชวน หรือเปล่าแต่อยากให้มาทดลองกันเองค่ะทดลองขับกันเองได้ทดลองนั่งได้ลองเปิดใจกับแบรนด์ฟอร์ดดูค่ะเพราะว่าเขามาดีมากแล้วก็อ๋ออีกข้อนึง
อืม ใช่ ใช่ อืม
ที่พี่มีนถามที่พูดเรื่องระบบ Ford Pass
อ่ะอ่ะอ่ะ
ข้อดีคือถ้าผู้หญิงใช้รถมันสามารถใช้งานไม่ว่าจะหาตำแหน่งหาพิกัดหรือเวลากรณีที่อาจิขับรถไปแล้วดับ
อืม อืม อ่า
สามารถโทรกรณีฉุกเฉินเข้าไปที่แอป่พลิเคชันได้ค่ะ
ใช
ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เปิดปุ๊บไม่ต้องเข้า Google เลยก็คือสามารถเพียงแค่เข้าแอปพลิเคชันกดโทรแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์แจ้งกรณีฉุกเฉินให้หรือว่า
ใช่ค่ะ
เวลาชน เกิดชนที่ถึงขั้น
อุบัติเห ตุ
แอร์แบ็กระเบิดมันก็จะมีการโทรช่วยฉุกเฉินให้เอออันเนี้ยอาจิว่าดีอย่างหนึ่ง
อืม ในในการโทรช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยอาจิ พี่ชอบตรงนี้ที่ฟอร์ดคิดคิดและทำตรงนี้มากเลยนะตั้งแต่ gen ที่แล้วแล้วที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันเท่จังเลยวะ คือถ้าหากว่าเราเดินทางคนเดียวแล้วเป็นทางไกลค่ะน้องอาจิ ตัวเนี้ยค่ะจะช่วยเราได้มากเลยนะถ้าหากเกิดอุบัติเหตุ แบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะ
ค่ะ
เออแล้วแอร์แบ็กระเบิดแล้วก็แบบเราอะสลบ รถมีการถามตอบต้องการคำตอบจากเราอยู่แล้วว่าเราโอเคไหม
อืม
ถ้าเราไม่มีสัญญาณชีพในการตอบเราสลบไปหรือเราเป็นอะไรแบบนี้ ไอการโทรช่วยเหลือฉุกเฉินตัวนี้สำคัญมากเลยนะเพราะคงไม่มีใคร
ค่ะ
คงไม่มีผีสางนางไม้ที่ไหนโทรหาหนึ่งหกหกเก้าให้เราณจุดนั้นถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
รถอะค่ะจะทำการช่วยเหลือเราโดยอัตโนมัติเลย
อ่านี่นี่ค่ะก็
โดยที่เราถ้าเราไม่ได้กดโอเคปุ๊บคือรถทำส่งสัญญาณเลยลัติจูดลองติจูดรถเราจอดอยู่ที่ไหนคือรถช่วยเหลือค่ะจะทำการช่วยเหลือเราณตอนนั้นเลยค่ะ
อืมนี่ก็คือข้อดีเพราะว่าผู้หญิง ก็ต้องการใช้รถที่สามารถไปเองได้แมนแมนได้ลุยๆได้ก็
อืม ใช่ ใช่
เลยเลยคิดว่า Ford ทำออกมาดีมาก ไม่ว่าสำหรับผู้หญิงหรือสำหรับผู้ชายนี่อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือสามารถสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทวอทช์ได้อีกก็คือความสะดวกสบายใช่
ถามจริง
เพราะว่าวันนี้
ผ่านกำไรพี่ได้ไหม
อืม
ไม่ได้
วันนี้ไม่ไม่ได้ใส่มาใช่
ไม่ใส่มา
ปกติจะใส่มาติดตัว เพราะว่าถ้าเราแบบเลิกงานแล้ว อยากกลับบ้านแล้วสตาร์สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ก่อน
อืม นี่นะ มันสามารถผ่านสั่งส่งมาผ่านมือถือว่าแบบเฟลแล้วใช่ไหมน้องก็จริงยังไม่เห็นแบบผ่านนาฬิกา
อือหือ
ที่เวลาแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนเดี๋ยวเก็บกับพี่จะเก็บกระเป๋าสั่งสั่งสั่งสตาร์ท่รถเปิดแอร์ไว้ก่อนรอเลย
ใช ดูดีมาก
เย็นๆแต่ว่าประตูรถไม่เปิดนะจ๊ะ
แล้วก็ต้องมีอืมกันขโมยด้วยเนี่ยค่ะ
การกันขโมยไว้ก่อน อ่า
ก็จะได้ความปลอดภัยด้วย
ใช่
นี่ก็ไม่ใช่แค่รีวิวอย่างเดียว ใช้ได้ด้วยอ่าแล้วก็อยากลองเปิดใจ อยากลองสัมผัสการทดลองขับ อยากดูรถคันจริงก็โทรมาหาพี่มีนได้เลยค่ะ
ได้ ก็ มินนะคะ จะประจำอยู่ที่สาขาหลัก อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสี่นะคะ เข้างานทุกวันค่ะ ก็ ติดต่อได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะที่โชว์รูม แต่ตั้งแต่ห้าโมงหกโมงถึงแปดโมงเช้าอีกวันหนึ่งก็โทรได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสามสอง เก้าเก้าหกห้า นะคะ อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อจะได้ไม่ต้องกอกลับ
ได
ศูนย์ห้กห้า ค่ะ ห้าสามสอง เก้าเก้าหกห้า นะคะ ชื่อมินค่ะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ test drive นะคะ ลูกค้าไม่สามารถที่จะแบบมาทดลองขับที่โชว์รูมได้ก็สอบถามเรื่องของการ test drive at home ได้นะคะ รถของเราทำความสะอาด แล้วก็ทำการพ่นฆ่าเชื้อนะคะ ยังยังคงป้องกันมาตรการของโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ แล้วก็สามารถนำรถเนี่ยไปให้ลูกค้า test drive ถึงบ้านได้เลยนะคะ น้องอาจิ
อืม ใครที่อยากเปิดใจรับสัมผัสใหม่ๆ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่เลย